สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุชาดา อ่วมพันธ์ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เลขที่ สิบเก้า มาจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ในพระสังฆาราชูปถัมภ์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้ทำการทดลองศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสารอาหารกับการเจริญเติบโตของต้นถั่วเขียว ปัญหาก็คือ ระหว่างต้นถั่วเขียวที่ได้รับการใส่ปุ๋ยกับต้นถั่วเขียวที่ไม่ได้รับการใส่ปุ๋ยแบบใดจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากัน สมมติฐานที่ดิฉันได้ทำการตั้งไว้คือ ถ้าปริมาณการใส่ปุ๋ยซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักของการเจริญเติบโตของพืช ดังนั้น ต้นถั่วเขียวที่ได้รับการใส่ปุ๋ยจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นถั่วเขียวที่ไม่ได้รับการใส่ปุ๋ย ตัวแปรที่ใช้ในการทดลองมีตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระคือ การใส่ปุ๋ยหรือสารอาหาร เอ็น พี เค และการไม่ใส่ปุ๋ยหรือสารอาหาร เอ็น พี เค ตัวแปรตามคือความสูงของต้นถั่วเขียว ตัวแปรควบคุมคือ ชนิดของต้นถั่วเขียว ปริมาณน้ำที่ใช้รด สถานที่ในการทดลอง อุณหภูมิที่ใช้ในการปลูก วิธีการทดลอง หนึ่ง ปลูกถั่วเขียวให้เป็นถั่วงอกอายุ สี่ วัน สอง แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม เอ และกลุ่ม บี กลุ่ม เอ เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ส่วนกลุ่ม บี เป็นกลุ่มที่ใส่ปุ๋ย สาม ทำการวัดส่วนสูงของต้นถั่วเขียวทุกต้น แล้วหาค่าความเฉลี่ยความสูงของต้นถั่วเขียวในแต่ละกลุ่ม สี่ สรุปและวิเคราะห์ผลการทดลอง จากรูปและตารางการทดลองจะเห็นได้ว่าถั่วเขียวทั้งสองกลุ่มมีความเขียวและความสูงที่ใกล้เคียงกัน แต่กลุ่ม บี จะมีความสูงที่มากกว่ากลุ่ม เอ สรุปผลได้ว่ากลุ่ม บี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใส่ปุ๋ย จะมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่ากลุ่ม เอ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ใส่ปุ๋ย ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ นะคะ